แนวทางลาวพัฒนาและกฮานอยของแม่นางเงือกประจำมื้อนี้เด้อ ยี่สิบแปด กุมภา แม่นางเงือกให้เด่นหนึ่งสี่หกครับหนึ่งสี่หกเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเด้อขอให้ท่านโชคดีครับขอบารมีปู่ศรีสุโธยาศรีสุโธอวยพรให้ท่านมีโชคมีโชคครับ
เจ้านาโค พายาจากขวุธองค์นาโควรกายใหญ่โตสีแสทรงงามพายาปัญญาเตชะทรงนามวรกายเหลื่อมงามเข้าพองนาคา ทั้งเจ็ดพระองค์ทรงเสด็จยาตราปกปักรักษาพระอุรังคธาตุงเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยบัดได้มาฮอดบันสวรรค์โลกโลกาเฝ้าฮักษาสืบไว้ให้ยืนมันหลายพันปีมีสัมมาพระเจ้าอยู่เหนือเก่าเฝ้าฮักษาเฝ้าฮักษาสัมมาเจ้าเฝ้าฮักษาจังได้มาสืบ